ในที่สุดเราก็รู้กันสักทีนะครับสำหรับแฟนๆจักรวาลนักล่าอย่าง Predator ที่มีการเปิดเผยชื่อของชนเผ่านักรบที่สะกดกันแบบนี้ครับ แต่เชื่อหรือไม่ครับว่ามีหลายคนมากๆนะครับที่สะกดและออกเสียงชื่อชนเผ่าของ Predator ไม่ตรงกันเลย บางก็ว่ายศจา บางก็ว่ายศจา ขนาดผมในช่วงแรกเนี่ยยังเรียกว่า yautja เลย งานนี้เนี่ยต้องขอโทษสำหรับคลิปเก่าด้วยนะ แต่ช่างมันเถอะครับ เพราะว่าในตอนนี้เนี่ยตัวอย่างใหม่ของ Predator Badlands ได้มีฉากการสนทนาระหว่างเทสซากับระบบ AI ที่มีการพูดชื่อและออกเสียงกันมาแล้วว่า
Hello, Tessa. The company is not pleased.
Where's Thea?
The Yautja has Thea. The Yautja has Thea.
หรือว่าเย้าจานั่นเองครับ งานนี้เนี่ยฟังดูอาจจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่นี่เนี่ยก็เป็นตัวสรุปข้อกังขามาเป็นเวลาหลายปีสำหรับแฟนๆ Predator กันได้แล้วว่า ชนเผ่านี้เนี่ยมันถูกเรียกว่ายังไง